เราเล่นมา 40 เลเวลแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะขึ้นบันไดไม่ได้ เขียวก็ขึ้นบันไดไม่ได้นะ ก็ไม่ได้ปะ เก็บแดงปุ๊บตกเลยตาย ไม่ได้ไม่ได้ เก็บเหลือง เก็บเหลือง แล้วอันนี้อาจจะได้ปะลองดูสิ อ๋อ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้สักอัน ต้องเก็บเขียว ซึ่ง เขียวอยู่ที่ไหนนะ เขียวอยู่นี่ โอ้ยทำไงอะแล้วจะเก็บได้ยังไงอ่ะ นี่ก็ตายวะ อันนี้ก็ตาย โอ้ยเก็บอะไรก็ตาย เก็บเหลือง กระตุกเขียว อันนี้ดึงเพื่ออะไรอ่ะ มีบันไดปะ อันนี้ไม่มีบันไดเลย อันนี้มียังไงก็โดน ต้องหลบ เดี๋ยวนะ เรามีอะไรบ้าง เรามีเหลือง ซึ่ง ไม่ได้เลย เขียวเก็บเหลือง เอ้ย เขียวเก็บชมพู ไม่ได้นี้ตายหมด ยังไงก็ตาย ทางผ่านจัดจัด เก็บเหลืองขึ้น เก็บชมพู ชมพู โอ้ย ไม่ได้วะ ไม่รอด ด้านนี้คืออะไร ลองดูนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจ มันต้องมีเหตุผลที่เราเปิดอันนั้นได้สิ เดี๋ยวมันต้องมีเหตุผลที่เราเปิดพัดลมได้ พัดลมเปิดเพื่ออะไร นี่คือคำถาม แบบนี้เหรอ มันหมุนเพื่ออะไรวะ ไม่ช่วยอะไรเลยนะ เดี๋ยว แบบนี้ แบบนี้เปล่า เอ้ย มันพัดหน้า ถ้าเรา ทำแบบนี้ล่ะ แล้วเราจะพัดมันไปเพื่ออะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว พัดเพื่อแบบนี้ปะ แต่มันก็จะกัดเราอยู่ดีเพราะว่าม่วงมันอยู่นู่น เดี๋ยวลองก่อน ไงก็ต้องลอง เข้าใจแล้ว แบบนี้ ปึ๊บ นี่ไง โอ้โหอะไรวะเนี่ยหนูยักษ์ ลงไม่ได้ขึ้นบน ออกขวา เจอหนูนะ <laughs> เลือกอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ โอเค เอาขวานกลับไปที่เดิม เฮ้ยตกปะเนี่ย เฮ้ยรอดโอเค โอเคโอเค เราก็จะลงล่างได้แต่ว่าด้านล่างเนี่ยโอ้ my god มาหันเลยนะ อันนี้ มาอันนี้ ไม่ได้เด้อล่วงเด้อ โอ้ยยังไงก็ล่วงว่ะ ดูยังไงก็ล่วงแต่ว่าอันนี้อาจจะรอดก็ได้เหมือนนั้นเมื่อกี้ไง ผมว่าได้อยู่อ่ะ โอ้ไม่ได้ อันนี้ต้องทำอะไรได้บ้างแหละ ต้องมีไว้ ก็แย่แล้ว มันจะลงไปอุดรูหนึ่งรูด้านล่าง แต่เราจะไม่ได้ขวานยังไงเราต้องเอาไว้ตรงนี้ก่อน แบบนี้หรอ ได้เหรอวะ แบบนี้แบบนี้อะ ไม่นะ ไม่ได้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  ต้องแบบนี้ เราต้องบังคับให้มันร่วงไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปต่อ อันนี้น่าจะได้ปะ ได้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 นี่ไปได้โอเค อันนี้ถูกต้องพอเราทุบอันนี้ปุ๊บเราจะลงล่าง พอเราลงล่างเนี่ยเราจะเอากล่องไว้ตรงนี้แบบเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ต้องแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ ได้ปะใช่ปะ ใช่สวย แบบนี้แหละเยี่ยมเราผ่านแล้วครับ โอเค ฮะ เดี๋ยวนะ แบบนี้เหรอ ถ้าเรากดมันจะขยับหนึ่งที แปลว่าต้องหาอันที่อยู่ ใกล้ด้านข้างที่สุด ซึ่งก็คือ โอ้โหยากเนี่ย อาจจะต้องเป็น อันนี้เปล่า ไม่ใช่ อันนี้เหรอ ใช่ อันนี้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะหมุนสามรอบโอเคโอเคอันนี้ อุ้ยอันนี้เรารอบเดียวผ่านปะ ใช่ดิเรารอบเดียวผ่านเจ๋ง เราพัฒนานะครับ โอเคเปิดสวิตช์ไม่ได้เพราะว่าน้ำจะทะลักออกมา อันนี้อะไรอะฟองน้ำดูดน้ำได้ไหม ไม่ได้ แบบนี้ล่ะ เอ น้ำมันเพิ่มแต่ว่าปลาตัวนี้มันจะทำอะไรเราปะ เดี๋ยวนะอาจจะต้องเป็นอันนี้ ปึ๊บ ใช่ไหมเราจะแต่เราหัวติดนะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้ เราหัวติดอะยังไงยังไงก็ต้องกดสวิตช์อะ ก็ต้องอันนี้อยู่ดี ได้ปะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้โอเค มันหรือว่ามันผิดตั้งแต่แรกแล้ววะ ไม่ได้ ไม่มันเปิดไม่ออกเลย เราทำอะไรไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมตาย เพื่อไปเล่นใหม่ จริงๆแล้วผมน่าจะผิดตั้งแต่แรก ไม่ได้แล้วอะเราไม่รอดแล้วอะเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เออ ไม่รอดแล้ว ขึ้นไปได้ไหมหรือเราจะโดนกินวะ อันนี้ปะเนี่ย เหมือนเป็นการเปิด ฮะ ไม่น่าใช่แล้ว อันนี้ โอ้อันนี้ไม่ได้ งั้นอันนี้ใช้อะไรไม่ได้เลยนะ แปลว่าอาจจะต้องเป็นอันนี้อ่ะลองอันนี้ดู มันก็จะกระแทกเราเหมือนเดิมปะ โอเคตายเลย <laughs> ใช้ไม่ได้ สวิตช์มันคือการสลับอะพอเราสลับปุ๊บเราก็จะขึ้นไม่ได้อยู่ดีอะทำยังไงดี สลับแล้วขึ้นไม่ได้ บันไดมันคือการไปกระตุกเชือกเฉยๆ เอาลองอีกทีดิ ว่าได้อะไรไหม แต่น้ำขึ้นนะ อีกสักรอบ โอ้ยโดนกิน ลองอันนี้ดูอีกรอบหนึ่ง ให้น้ำเข้ามาแล้วน้ำมันจะไม่ทะลักปะถ้าเราแบบว่าไปกดสวิตช์ ปะวะ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันจะต้องเป็นอันนี้ปะ มึงดึงไปได้มันดึงไปได้ปะ ดึงไม่ได้ผมว่านั้นถูกแล้วแหละถ้าน้ำยิ่งลดมันจะยิ่งกระชากโอเคโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวกูทำถูกอันปะเนี่ย <laughs> เอ้ยแหม่งแม่งมันจะไม่ถูกเลยเว้ย เอ้ยถูกแล้ว เออ แล้วกูไปไงอะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันดูใช่นะ มันกระชากแต่ว่ามันไม่ถูกอะ ถ้างั้น เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เราต้องเปิดประตูเราก็ดึงเชือกถูกแล้ว ต้องเริ่มจากไม่ทำอะไรก่อน ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยว คือเข้าใจแล้วแต่ว่าทำไม่ถูกแป๊บนึงนะ เราต้องทำอันนี้ก่อนหรือเปล่า โดยที่จะต้องเป็นฟองน้ำ น้ำจะสูงขึ้นจะพาเราขึ้นไปจับเชือกได้แล้วก็ค่อย จับเชือกมาเพื่อผูกกับตัวนี้ ผูกเสร็จปุ๊บเราก็จะต้อง ให้มันเป็นน้ำหนักอย่างนี้เพื่อกระชากประตูออกแล้วเราก็จะมุดน้ำเพื่อไปประตู แบบนี้ คือผมเข้าใจถูกไว้แต่ว่าผมอะไม่มั่นใจว่าต้องเอาอันไหนก่อนหลัง แต่เข้าใจเนี่ยขึ้นได้ละ รูปภาพมันเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเก็บทีหลัง